พอเพียงวันนี้พอเพียงมี quest นั่นก็คือทำให้ผู้หญิงจุ๊บมั่ว พูดว่าจุ๊บมั่วพอเพียงให้ได้ 20 คน เอ้ย 10 คนพอ เดี๋ยว20 เยอะไป
ได้เลยครับ
โอเค 10 คนนะ
ได้เลย
ไป ลุย มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง Blox Fruits โอ้โห สุดยอดเลยนะหอม อย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU กองหลังพี่
มันไม่ขึ้นพี่ไอ้
ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น 10 คน
มันเลย
ตลาดล่าง โคตรกวนส้น
ไม่มีผู้หญิงแน่นอน
<laughs>
สวัสดีครับสวยสวยเป็นผู้หญิงไหมครับ เฮ้ยเขาจุ๊บมั่วเลยพี่ไอ้เขาจุ๊บมั่ว
โอเคโอเค
รับกู
ขอบคุณครับ
รับกู
โอ้ แค่นี่ขนาดแค่เพิ่งพูดนะเนี่ยเลิกเขาเปิดเลยอ่ะ
โอ้โห
เพียงแม่งของจริง
เฮ้ยสวัสดีครับสวยสวยพูดจุ๊บมั่วได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ สวยอยู่ไหมครับ
พี่เขาเป็นเพื่อนผมเขาเป็นผู้ชาย
อ้าวผู้ชายพี่ไอ้
<laughs> เขาเป็นผู้ชาย ที่นี่ไม่มีผู้หญิงแล้วเหรอ
มีผู้หญิงแค่คนเดียว มีอีกเหรอ
ตาม
ตามเลย
ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
มองหน้ามึงได้ไหมเนี่ยไอ้สิผีดีว่ะ
สิผี
เฮ้ยพี่ผมเจอพี่อีกแล้วเหรอพี่ผมเองพี่
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ผมคือแมลงวันเอง
อ๋อไอ้แมลงวัน
ใช่พี่
ทำแบบเสียงเฟี้ยวแบบแมลงวันให้ฟังได้ปะ
มันทำไง
เฟี้ยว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 
พี่เป็นแมลงวันแทนผมไหม
เร็วทำเสียงแมลงวัน
เฟี้ยว
ไหนผู้หญิงโอ้ โอเคโอเคพอเพียงเอ้ยคนอื่นอย่าพูดนะเว้ยให้พอเพียงมันพูดพอเพียงมันจะไปหว่านเสน่ห์หญิง
ได้ครับพี่
สวัสดีครับสวย สวยพูดจะมั่วให้หน่อยได้ไหมครับ อุ้ยไอ้ <laughs>
ผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
ผู้หญิงครับผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ฮะ
ไม่นับ
ผู้หญิง
มึงโดนหลอกแล้วมึงโดนกระเทยหลอก
โอ้ อีเดี๋ยวก็เทยหลอก วันนั้นตุ๊ดหลอก
เอางี้เอางี้พอเพียงไปตรงกลางที่เขากำลังทะเลาะกันอยู่นะแล้วพอเพียงก็พูดว่าใครก็ได้พูดจุ๊บมั่วให้ผมฟังหน่อยครับเดี๋ยวพี่จะนับแต้มรวมใน10ให้โอเคไหมต่อให้เป็นผู้ชายก็ตามไปลุย
ได้เลย ใครก็ได้ในนี้อ่ะพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมครับใครก็ได้พูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อย
บอกมึง
น้องอย่าสลับพี่ขอร้องไปไกลๆก่อนน้อง
ได้มา2เอาพอเพียงต่ออีก
พูดจะมั่วหน่อยได้ไหมครับ
ใครเป็นเฮียอ้วนไหนอ้วนไอ้อ้วนอ่ะไอ้ดำอ่ะ
กูมั่นใจว่าทั้งวันมึงแบบขาดโทรศัพท์ไม่ได้อ่ะ
พี่ชายครับพูดจะมั่วหน่อย
เฮ้ยน้องจุ๊บอะไรวะไม่จะเอากูอะไรดำ
วนหัวเลย
เออนั่นแหละพอเพียงลุยเลยพอเพียงไปตื้อเลยตื้อเลย
พี่ชายครับพูดจุ๊บมั่ว
มีแต่
ครั้งเดียวผมจะเลิก
กูว่า
ตื้อเลย
มึงไปขอทำไงขี้
เสียงดังเขาเลย
กูว่าตัวมึงอ่ะไอ้อ้วนหน้าคอมอ่ะแดกน้ำโค้กไอ้ที่
สวัสดีครับสวยสวยพูดจะมั่วผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่
ฮัลโหลครับ
ไม่กูนึกว่าแบบ my notebook อะ my notebook กึ่มๆอะ
ฮัลโหลครับสวยๆพูดจะมั่ว
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเด็กอารมณ์ดีกลางวงปีใหม่ โดนลุม พี่เขาจุ๊บมวยผมดิโอ้น้องสารอยู่ป่ะเฮ้ยมีผู้หญิงพอเพียงขึ้นหลังมา
อุ้ยผู้หญิง
อยู่ไหนวะเนี่ยไงเมื่อกี้ความพยายามอยู่ที่ไหนในตอนนี้พอเพียงมี4แต้มนะครับขาดอีก6แต้ม
สวัสดีครับสุดสวยสุดสวยทั้งคู่พูดจะมั่วผมหน่อยได้ไหมครับแค่ครั้งเดียวก็พอ เอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่สาว
ครับครับ
ผู้หญิงคนนี้พูดไหนได้ไหมครับจุ๊บว่าแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น เขาอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยอยู่ปะเนี่ยพนุวัฒน์
เอาผู้ชายพี่ไอ อันนี้ผู้ชายนะพี่ไอ
มันก็หมดแล้ว
โอ้หมดเร็วมากเลย
อยู่แค่8คนหมด
ได้มาหนึ่ง
อันนี้เป็น5เหลืออีก5น้องเพียงจอยตามมา โอ้โห เป้าหมายอยู่ข้างหน้านั่น
เฮ้ย สวัสดีครับสวยสวยพูดจะมาหุ่นหน่อยได้ไหมครับแค่ครั้งเดียว ฮัลโหลเอ้ยคนนี้ก็ พี่สาวพูดจะมั่วหุ่นหน่อยได้ไหมครับ เอาไม่บ้า
5 minutes later.
หายแล้วนี่ไงได้ยินเสียงพี่ป่ะ
สวัสดีครับสวยสวยพูดจะมั่วหุ่นหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลครับพูดจะมั่วหุ่นหน่อย ครั้งเดียว
จุ๊บมั่ว
โอ้โห
มั่วพี่ชาย
โอ้โหผู้หญิงคนนั้นเขาพูดไม่ได้หรือในนี้มีผู้หญิงไหมครับเนี่ย
หนูไงคะพี่ชายจุ๊บมั่ว
โอ้โหเสียงเข้มกว่าผมอีก
เป็นไอ้นายไส้กรอกแทน
อะไรนายไส้กรอกแล้ววะมันตอนนี้ยัง5อยู่เลยพอเพียงเห็นไหมบอกว่ามันยากพอเพียงด่ามันนี่
ฮัลโหลครับพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อย
ไม่ใช่บอกให้ด่ามัน
เฮ้ยพี่สาวพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลครับ พูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อย
ไม่ได้น้อง
อะไรนะ
เฮ้ยพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่สาวพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมแค่ครั้งเดียว
จุ๊บมั่ว
พูดแล้วไง
อีกสักทีได้ไหมครับ โอ้ยวีไอได้ยินไหม
มันเบาไปหน่อยอะ เอ้าไม่ขาวฮัลโหล
ฮะ
เฮ้ยอ่ะพอเพียง
พูดจุ๊บมั่วให้หน่อยได้ไหมครับ
จุ๊บ
เย้หกแล้วหกแล้วขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแม่สุดยอดจริงพอเพียงเฮ้ยระหว่างนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไม่พอเข้าไปกลางวนนั้นแล้วเราก็บอกว่ากูไปสั่นได้จริงอ่ะกูให้หมดเลยบอกเงี้ย
ได้เลยไอ้กูให้หมดเลยตรงนี้อ่ะไอ้
ไอ้พอเพียงโดนพอเพียง
ดีนะเขาไม่ด่าผมเมื่อมันเซิร์ฟเมื่อกี้เขาด่าผมแน่
ขึ้นหลังมาขึ้นหลังมาพี่ไม่แกล้งแล้วพี่ไม่แกล้งแล้วไหนรอบนี้ไปปุ๊บบอกว่ากูให้ทั้งหมดบอกงี้นะ
ครับ
ตรงนี้กูให้หมดไอ้ พุ่งมาหมดเลยอ่ะ
ไหนมึงเป็นใครวะ
Hey, that's pretty good.
มึงมาดิมึงใครมึงใคร
ไปหาเซิร์ฟสาวต่อเหลืออีก4คนพอเพียง
เซิร์ฟนี่มันจะคนเงียบอ่ะ
ไม่เหมือนเรามาแล้วบุคคลมันคุ้นๆไหมข้างล่าง
ผมรู้สึกมันคุ้นมากเลยพี่ไอ
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวพี่จะขับไปพอเพียงบอกว่ากูให้หมดเลยตรงเนี้ยโอเคไหม
ได้เลยครับ
มามึงหันตัว
เนี่ยตรงนี้กูให้หมดเลยอ่ะมาได้ไหม
เฮ้ยที่เขาเสี่ยวเนี่ยอยู่ดีเขามาด่ากูเฉยเลยเนี่ยมันยี่อะไรเฮ้ย
พี่ผมล้อเล่นผมล้อเล่นพี่ผมคอนเทนต์พี่คอนเทนต์พี่
เกือบโดนป่ะ
เกือบโดนเลย
พอเพียงตอนนี้มันเท่าไหร่นะ7คนแล้วใช่ไหม
อะไรครับ
ตอนนี้คือ7แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ไป2คนพอเพียง
พี่สาวครับพูดจิ้วมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมครับแค่ครั้งเดียว
ใช่
ฮัลโหลครับพี่สาวตอบผมหน่อยครับ
มีปากไหมครับ
ให้ผมหน่อยแค่ครั้งเดียว
จุ๊บมาเฮ้ยเขาพูดแล้ว
ไม่เนียนพี่สาวพูดจุ๊บมั่วให้หน่อยได้ไหมครับพวกผมจะเลือกตื้อกันเลย
พูดทำไมอ่ะ
อุ้ยผมไหว้ละตอนนี้ผมไหว้จริงๆพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อย
อ่ะฟังดีๆนะ จุ๊บมั่ว
ไอ้พูดแล้ว
8คะแนน
เอ้ยอีก2คะแนน
อีก2คะแนนพอเพียง
ปัญหาก็คือผู้หญิงนี่แหละหายากจังเลย
ใช่ไปลุย
ผู้หญิงอยู่ไหนกันหมดผู้หญิง
พอเพียงต้องทำ quest เดินไปหาผู้หญิงเดี๋ยวพี่จะเดินตามถ้าพี่เผยตัวตนมันจะวิ่งมา
ได้เลยครับ
ไปลุยพี่เผยตัวตนไม่ได้พอเพียง ไม่งั้นพวกมันจะวิ่งตามพี่ นั่นไงผู้หญิงข้างหน้านั่นวิ่ง
วิ่งสุดชีวิต สวัสดีครับพี่สาวพูดจุ๊บมั่วให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
พี่แสดงไม่แสดงพี่บอกพี่ไอ้หน่อยว่าฝั่งนู้นมีผู้หญิงเดี๋ยวผมพาไป
อ่ะพาไปก็ได้เฮ้ยแต่ผมขอพี่สาวคนนี้
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
แต้มสุดท้ายแต้มสุดท้ายพอเพียงแต้มสุดท้าย
พี่สาวพูดจุ๊บมั่วหน่อยมันได้ไหมครับ
จุ๊บมั่ว
เอ้ยไอ้ครบ10แล้ว
เย้ นายทำได้พอเพียงนายทำได้
พี่สาวครับพูดจุ๊บมั่วหน่อยได้ไหมครับ
น้องเขาอยากให้เธอพูดจุ๊บมั่ว
พูดจุ๊บมั่วหน่อยได้ไหมครับ
มั่ว
จุ๊บเอ้ยไอ้พูดแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะจุ๊บมั่ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จริงจ้าจริง
<laughs>
โอเคพอเพียงได้ทำสัญญากับปีศาจไว้พอเพียงพูดถึง10แล้วก็มีโบนัสให้อีก11เพราะฉะนั้นพอเพียงพี่จะให้พอเพียง500 Robux
เฮ้ยโอ้ my god น่ารักมาก
ก็ยูทูบเบอร์
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วย
แล้วถ้าต้องการเสื้อดีๆต้องที่ไหนพอเพียง
ต้องแบบ WKC OUTFIT DESIGN เลยครับ
ลิงก์ map อะ
อยู่ใต้คลิป